หนองออกมาเต็มเลย ปวดปวดปวด
นิ่งนิ่ง
อู้ หนองพุ่งออกมา
ฮัลโหลครับนิ่งนิ่งเอา แผลบ่ใหญ่ มันเลย
ปากแผลไม่ใหญ่เราต้องเปิดปากแผลนะ
นิ่ง
เอ้ย หนองพุ่งจุดเลยสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับสองสาวนะแม่แม่คำหมื่นบัวตองนะคะวันนี้จะพาแม่แม่มาดูนะคะ บัวตองนะคะแม่แม่มีอาการปวดขามีหนองไหลออกมานะคะตรงเท้านะคะข้างๆเล็บนะคะเท้าฝั่ง ขวาขาหน้านะคะแม่แม่นี่นะคะนี่นะคะบวมๆตรงนี้นะคะนี่ตรงที่เขาจับนะคะ นี่ขาวๆนี่เป็นหนองนะคะแม่แม่ FC นะคะนี่เป็นหนองไหลออกมานะคะเราจะทำการล้างแผลนะคะครั้งแรกนะคะ น้องไผ่ก็จับดูว่าเป็นอะไรนะคะแต่พอ มาดูอีกครั้งลองใช้นิ้วสัมผัสแล้วก็บีบดูนะคะแล้วเขาก็เดินนะคะมีหนองไหลออกมาเยอะนะคะ สงสัยน่าจะโดนไม้ทิ่มเนาะแม่ๆนะคะ นะคะช่วงนี้เขาก็ปวดนะคะยังไม่ให้ค่อยเราสัมผัสแล้วก็จับนะคะเรามียานะคะแม่ๆเรามียาล้างแผลยาทานะคะเราจะฆ่าเชื้อล้างแผลให้ก่อนนะคะ แล้วก็จะให้คุณหมอมาดูว่าเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะเขาจับตลอดเลยนะคะแม่ๆนะคะ นี่แหละช้างนะคะเขาพูดไม่ได้นะคะแต่เขาสามารถ บอกเราได้นะคะว่าเขาเป็นอะไรนะคะนี่แหละเราเป็นควานช้างนะคะ เราต้องสังเกตทุกอย่างนะคะแม่ๆสงสัยจะเป็นวันที่ไปเดินเล่นเนาะ นะคะไปเดินเล่นกับ น้องสิงห์น้องโพวันนั้นนะคะแล้วก็พี่ดาวนะคะอาจจะล่าเริงแล้วก็เท้าไปโดนไม้ทิ่มเอานะคะแม่ๆหนองเพราะว่าหนองเพิ่งไหลออกมาวันนี้นะคะ แล้วก็เริ่มมีอาการปวดนะคะ เป็นยังไงบ้างบัวตอง บัวตองบอกว่ามีหนองไหลออกมาค่ะแม่แม่จ๋านะคะดูนะคะเขาก็จะจับขาฝั่งที่เขาปวดตลอดเลยนะคะ น่าสงสารมากๆเลยเด็กดื้อเนาะแม่ๆนะคะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการเตรียมยาเพื่อที่จะล้างแผลให้กับบัวตองนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเห็นหนองออกมาเยอะนะคะ ตะกร้ายาของเราก็มีตอนนี้มียาพร้อมมีขาดเหลืออะไรไหม
ยังไม่มีอะไรขาดเลย
ยังไม่มีอะไรขาดเหลือนะคะก็เป็นยาที่คะแนนจากคุณพ่อคุณแม่
ต่างๆ
FC นะคะที่ท่านเมตตาคะแนนเราก็ซื้อยา ใส่ลังไว้เลยนะคะเนี่ยตอนนี้ควานโต้งก็จะทำการล้างแผลก่อนนะคะ ผสมยาเรียบร้อยนะคะ ต้องเป็นทั้งควานต้องเป็นทั้งคุณหมอนะคะแม่
เอา
นะคะ
กดนี้
ไม่ได้ทำอะไรบัวตองนะคะ
เอานิ่ง
ล้างแผลให้เฉยๆหนองออกมาเต็มเลย ปวดปวดปวด
นิ่งนิ่ง
อู้ หนองพุ่งออกมา
ฮัลโหลครับนิ่งนิ่งเอา เสียบ่ใหญ่ มันเลย
ปากแผลไม่ใหญ่เราต้องเปิดปากแผลนั่นนะ
นิ่ง
เอ้ย หนองพุ่งจุดเลย
เอาเลยฮะ เดี๋ยวบีบบอกมันเศร้าไม่ดิ้น
ควานต้องทำการเปิดปากแผลก่อนนะคะแม่
เอาฮะนิ่ง
ปากแผลมันเล็กนะคะ
เอาละครับนิ่งนิ่ง
ใจเย็นๆใจเย็นบัวตอง ปวดนิดเดียวเดี๋ยวก็หาย ดูนะคะหนองพุ่งออกมาแบบนี้เลย
เอานิ่งนิ่งเออ นิ่ง เจ็บเดี๋ยวหาย
เออขาสั่นเด้อ
ปวดนะคะตอนนี้น้องเริ่มมีอาการปวดนะคะ
คนหยัด นี่ เดินไหม
ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวก็หายยกขานะคะแม่
เนี่ยไว้
ครับตายอยากน้ำเพิ่นก็ได้นะ
เสียวขานะคะแม่อาจจะจับขายากแต่เราไม่มีที่ล็อกเหมือนที่โรงพยาบาลเนาะ
เอา เอา
เราก็เลยต้องใช้โซ่นะคะ
นิ่ง
มันเป็นหูเลยดิ เห็นไหม
หนองเนาะ
เป็นหนองนะคะ
เอา
เดี๋ยวก็เศร้าเยอะบ่โดนดอก อัดไปหนองมันหนอง
โอ้
เอา ไปให้มันเข่งสูไหม
ยกขา
เออ
ถอยหลังไปให้มันเข่ง
โอ้ย
ไม่โดน
ไปพุ่น
นั่น
โอ้ย
ถอยหลังไปให้สูมันเข่งมันจะค่อยๆมันบ่อันนั้น เออน่ะมันเข่งกัน
แผลเป็นหนองเราต้องทำการล้างแผลออกก่อนนะคะแม่
เข้าแล้ว
ไปเทียม ถ้ายาบ่ได้เดี๋ยวผมว่า ถอยมึง
ทายาไม่ได้นะคะเราต้องล้างแผลแล้วก็บีบหนองออกให้หมดก่อนนะคะ
เอาไปอีก เอา
เอาอัน
ดูยกขา
ของวิเศษมาอัดบ่
อ๋อเสียเศร้าสม
ดู
เอา
โอ้
ยิง เอาต่อเอา
ใจเย็นๆใจเย
อย่าไปเหยียบตัวแม่ล่ะคนที่วิ่ง
็นๆดูนะคะ
เอาเดี๋ยวใช้ทำเลย เบือนหูเลย เดี๋ยวก็ใช้ต้องมันก็ใช้บุกหนวด บุกหนวดนี่ยันหนวดหนวด
เตะใหม่อยู่ใส่
ต้องไปเห่าไปถึงมัน
น้ำก็บ่ได้ลง
ถึงแล้วบางมือนั่นไปบ้านที่ วิ่งเอา เย้
ปากแผลมันเล็กนะคะ
บ่ได้ลงน้ำลงหนอง
โอ
เอา
้
นิ่งนิ่งเอาเอานิ่ง
ดูยกขาหนีแล้ว ยกขาหนีพ่อแล้ว
เย่เปิดปากแล้วถึงเอา
นะคะ
นิ่งนิ่ง
จับขาไว้
นิ่ง
ดู
นิ่งเออ
ขา
เออ
เอา
บ่ใหญ่ดอกบ่เศร้า
เศร้า ไป
มีอะไรค้างคายข้างในไหม
ย่าน อะไรก็ย่านแห้งเขา
บ่มีดอกเอา
กลัวนะคะน้องเสียวด้วยนะคะเสียวเท้านะคะ
เป็นคนย่าน
ก็ออกหลายดินหน่อย
ฝ่าเท้า นี่เหมือนคำเหมินนะคะคำเหมินถ้าเราใช้โซ่ยกนะคะก็จะ ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่นี้น้องเสียวใต้ท้องเสียวเท้านะคะแม่ๆนะคะ
เอาบ่มีห้องแล้ว
นี่นะคะวันนี้ก็ได้มาอัปเดตอาการบัวตองให้กับแม่ๆได้รับชมกันนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะคะ
เอา เฮ้ย
ล้างอีกเลย นะคะ
มีแต่
เป็นรูเริ่มรูใหญ่แล้วนะ
อยู่คนเดียว แล้วแกเอาเลยก็เจ็บนะ เรียบเอาแล้วก็แล้วเหรอ มันน้อง
ยังโชคดีที่หนองออกนะคะแม่ๆถ้าหนองไม่ออกนี่จะอันตรายนะคะ
น้ำเกลือ น้ำเหลือง
นะคะ
แล้วเหลืองมันใจเสียห้อง
ยาหมอให้มากเลย
นะคะเดี๋ยวบัวตองอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอา นิ่ง
เหยียบขาไว้เจ้าเหยียบขาไว้
นิดนึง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 
เอา เออเอา
หายแล้ว เก่งเก่ง
เอา
นี่
เนี่ยนะคะ
อยู่สั่น
บ่ลึกดอก
นะคะ
มันบ่เลิกดอก
จากหนังมันบ่ลึก
ไม่ลึกนะคะแม่ๆควานโต้งบอกว่าไม่ลึกนะคะ
เพราะยิ่งเข้าไปเมื่อกี้ได้แล้ว
จิ้มเข้าไปถึงแล้วนะคะถ้าได้ล้างแผลออกนะคะก็จะได้หายเร็วเพราะว่าเราบีบหนองออกด้วยนะคะได้เยอะนะคะแม่ๆนะคะก็จะล้างเช้าเที่ยงเย็นเลยนะคะ
น้อง
นี่นะคะ
นี่ เอากินแล้วปล่อยแล้วฮะเดี๋ยวเอาปวดหัวฟังไว้
อ้าว
นี่
ยาใส่แผล
นี่
คนห้อง
หนัง น้องโป้น้องบวมกันบ้าง เจ็บดินแล้วกันไป
ขาสั่นเลยโอ้ยหายแล้วหายแล้วหายแล้วนะคะ
อัดกัน
นะคะ
อัดอยู่
หายแล้วหายแล้วหายแล้วนะคะ กลัวทำไมเขาทำแผลให้ คุณหมอจำเป็นเหรอบัวตองสงสัยควานโต้งเป็นคุณหมอจำเป็นนะคะก็เลยกลัวๆนะคะ น้องไม่ได้มีอาการที่จะเดินกระเพกกระเพกเลยนะคะ เราเพิ่งเห็นเมื่อเช้าเพิ่งมีอาการเมื่อเช้าเราก็เลยมาดูนะคะแม่ๆก็มีหนองออกมาเราก็เลยรีบทำการเปิดปากแผลแล้วก็ล้างแผลนะคะ แล้วก็ใส่ยานะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เนาะแม่ๆเชื้อโรคมันเยอะนะคะ แล้วก็โรงช้างเราก็ลดน้ำนะคะแม่ๆฆ่าเชื้อตลอดนะคะ
เนาะอัดยาไป
อัดยาต่อไปนะคะล้างแผลแล้วจะเป็นยานะคะ
อัดยาเขียวไป อัดครับ
ยาครีมนะคะแม่ๆที่สำหรับใช้กับน้องช้างของเรานะคะ
พอเรา แล้ว
นะคะ
เดี๋ยว
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วขอให้หายนะคะ นี่นะคะประมาณนี้นะคะแม่ๆวันนี้นะคะมาอัปเดตอาการของน้องบัวตองให้กับทุกท่านได้รับทราบรับชมนะคะยังไงน้องไผ่เองก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านขอบพระคุณทุกกำลังใจสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไผ่เองก็ต้องขอตัวลาคุณพ่อคุณแม่ FC ไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ